สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับติงลี่นะครับที่เดิม ที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรอง นะครับ วันนี้ติงลี่ก็จะมีข้อมูลมานำเสนอนะครับให้กับ ท่านผู้ชมนะครับได้รับดูนะครับ แล้วก็เพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ติงลี่จะแนะนำเป็นตัว ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน นะครับ ตัวนี้นะครับประโยชน์ของเขาคือยังไงนะครับ ตัวควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือจะทำให้เรานะครับขับรถ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆก็เป็นตัวช่วยเบรกเรานะครับเวลาลงเขานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ยังไง นะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าเป็นตัว Isuzu นะครับตัว 2020 นะครับจะอยู่บนหัวคันเกียร์ นะครับ เดี๋ยวที่ดูนะครับจะเป็นตัวนี้ครับผมนี่นะครับมีรูปรถแล้วก็มีรูป เรือนไมล์อยู่ด้านบนนะครับ เงื่อนไขการทำงานของเขาอะครับผมก็ ง่ายๆนะครับเงื่อนไขการทำงานของเขาก็คือ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเขาก็จะทำงานในความเร็วนะครับอยู่ที่ 4 กิโลเมตรถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อยู่ที่7ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับถ้าเกินนี้นะครับจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะครับถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ไหนก็ได้ครับทำงานให้หมด นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับจะทำงานเฉพาะเกียร์ D อย่างเดียว นะครับแล้วก็เงื่อนไขการทำงานนะครับก็ความชัน นะครับของ ความชันของถนนเนี่ยต้อง มากกว่า 10% นะครับคำว่ามากกว่า 10% เราสังเกตได้ที่ไหน นะครับเบื้องต้นก็ถ้าเราลงเขาเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วมีป้ายบอกอยู่แล้วว่า ความชันกี่เปอร์เซ็นต์ 10% 15% อย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้เราก็สามารถสังเกตตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเงื่อนไขการ ใช้งานของเขานะครับไม่ยากง่ายนิดเดียวครับผมนะครับแค่ ลูกค้านะครับผม นะครับมากดเปิด ตัวนี้นะครับที่สัญลักษณ์รถเลยนะครับเปิดเข้าไปเลยครับ กดปึ๊บ2 วินาทีนะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็ จะมีรูปสัญลักษณ์ขึ้นโชว์ สีเขียวๆนะครับสีเขียวๆ นะครับเห็นไหมฮะสีเขียวๆครับ นี่นะครับรูปสัญลักษณ์โชว์สีเขียวๆตัวนี้ นะครับ ก็แสดงว่า เขาเปิดทำงานและ standby ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรูปรถสีเขียวๆ นะครับแต่ที่นี่ให้ไปดูใกล้ๆนะครับผม เป็นรูปรถสีเขียวๆตัวนี้นะครับผม นี่ นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าปัด หน้าจอ MID ของเรานะครับตัวนี้ก็ standby ทำงานแล้วนะครับถ้าเวลากรณีเขาทำงานนะครับเนาะมันก็เขาเรียกว่าก็ มันจะเป็นการเบรกอัตโนมัตินะครับก็คือถ้าทำงานปั๊บเนี่ยก็คือเราลองเอาเท้าไปสัมผัสที่แป้นเบรกดูครับผมที่เบรกดูนะครับแล้วก็ มันจะรู้สึกหน่วงๆนะครับสถานเบรกสถานเท้าเรานิดนึงนะครับตัวนี้คือเงื่อนไขการทำงานของมันนะครับผมของตัว ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน นะครับตัวนี้ประโยชน์ตัวนี้ก็คือก็ทำให้ เราครับผมขับรถ ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ยังไงนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิด standby ทำงานได้ ตลอดเลยครับเปิด standby รอได้นะครับผมวันนี้นะครับติงลี่ก็ มีคลิปดีๆมานำเสนอ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูล นะครับเป็นคลิป ที่มีประโยชน์ต่อ ผู้ขับขี่แล้วก็คนใช้รถนะครับ อีซูซุนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับติงลี่นิดนึงนะครับกดกระดิ่งติดตามนิดนึง นะครับแล้วก็ฝากติดตามที่YouTube นะครับของติงลี่นะครับ อีซูซุคิงยนต์นะครับ BY เซลติงลี่แล้วก็ทางเพจ นะครับอีซูซุคิงยนต์ BY เซลติงลี่สาขานางรองนะครับผมขอบคุณมากครับ